สวัสดีค่ะวันนี้นะคะตันก็จะมาสอนถักกระเป๋าตาข่ายใบเล็กน่ารักแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นคนละแพทเทิร์นจากที่เคยสอนเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ลองมาดูกันค่ะ ไหมที่ตันใช้ถักวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไหมเชือกฝ้ายค่ะ หรือเรียกอีกแบบหนึ่งว่าเชือกฟอกนิ่มนะคะ จะมีขนาดที่เส้นใหญ่กว่าเชือกฟอกปกติ แล้วก็จะมีเส้นที่นิ่มกว่าค่ะ ถักคู่กับเข็มเบอร์10นะคะ 10/0 หรือว่า 10.5/0 แบบตันก็ได้นะคะ ที่ตันใช้วันนี้ก็จะเป็นเข็มทิวลิปค่ะ จะมีกรรไกรสำหรับตัดไหมนะคะ แล้วก็จะมีเข็มสำหรับเย็บค่ะ เป็นเข็มเย็บผ้าก้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวอุปกรณ์ทั้งหมดตันจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มถักกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวตันก็จะเอาไหมออกมาจาก ม้วนแบบนี้นะคะ วิธีการเริ่มต้นถักกระเป๋านะคะ ให้เราทำการพันปลายไหมเข้าไปที่นิ้วมือแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะถักโซ่ขึ้นมา4โซ่ 1 2 3 แล้วก็4แบบนี้นะคะ จากนั้นพันหัวเข็มค่ะ ถัก F ลงไปในห่วง 1F แบบนี้ ถักโซ่1 ถัก F โซ่1 ถัก F โซ่1 F โซ่1แล้วก็ถัก F โซ่1แบบนี้ค่ะ จะได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะคะ จะได้ทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันแบบนี้ จากนั้นให้เราทำการดึงปิดปลายไหมค่ะ พอดึงปิดปลายไหมนะคะ แล้วก็เราจะทำการถัก C ลงไปที่โซ่หลักที่3ค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ จากนั้นถักโซ่ขึ้นมา 4 1 2 3 แล้วก็ 4 ถัก F ลงไปที่หลักเดียวกับโซ่ตรงนี้นะคะ ถัก F แล้วก็ถักโซ่1ค่ะ หลักที่2นะคะ เราจะถักลงไปตรงกับหลักของ F ตรงนี้ค่ะ ถัก F โซ่1แล้วก็ถัก F กับโซ่1ลงไปที่หลักเดิม F แล้วก็โซ่1แบบนี้นะคะ หลักถัดไปนะคะ ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ คือ ถัก F โซ่1ลงไปในหลัก2ครั้งด้วยกัน F โซ่1ครั้งที่1 F โซ่1ครั้งที่2แบบนี้นะคะ หลักถัดไปค่ะ F โซ่1แล้วก็ F โซ่1อีกครั้งหนึ่งในหลักเดียวกัน หลักถัดไปค่ะ ถัดไปถักเหมือนเดิม ถัก F โซ่1 F โซ่1พอจบแถวตรงนี้นะคะ เราจะมีแบบนี้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ จากนั้นให้เราทำการถัก C ลงไปที่โซ่หลักที่3ของหลักแรกแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ แถวที่3ถักโซ่4ค่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4 เราจะถัก F ลงไปที่หลักที่2ตรงนี้นะคะ โซ่1แล้วก็ถัก F โซ่1ซ้ำลงไปที่หลักเดิมอีก1รอบค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หลักถัดไปเราจะถัก 1F แล้วก็โซ่1ถัดไปเราจะถัก 1F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ 1F โซ่1 1F แล้วก็โซ่1แบบนี้ หลักถัดไปถัก 1F โซ่1 ถัดไปถัก 1F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน 1F โซ่1ครั้งที่1 1F โซ่1ครั้งที่2แบบนี้ค่ะ จากนั้นถัก F เดี่ยวๆ 1F โซ่1ถัดไป 1F โซ่1 2ครั้ง ถัดไปถัก 1F โซ่1ถัดไป 1F โซ่1 2ครั้ง 1F โซ่1ถัดไป 1F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน แบบนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จบแถวที่3นะคะ ทำการปิด C ลงไปที่โซ่ที่3ตรงนี้ค่ะ จากนั้นแถวที่4ถักโซ่4ค่ะ 1 2 3 แล้วก็4แถวที่4ตรงนี้นะคะ ถัก 1F โซ่1ลงไปที่หลักนี้ค่ะ แล้วเราก็ถัก 1F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน ถักโซ่1แบบนี้ ตรงนี้เราจะถัก 1F โซ่1ตรงนี้เราก็จะถัก 1F โซ่1ค่ะ ถัดไปถัก 1F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน ต่อไปถัก F โซ่1 F โซ่1 2ครั้งแบบนี้นะคะ เราก็ถัก F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน F โซ่1 F โซ่1 F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน F โซ่1 F โซ่1 F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน F โซ่1 F โซ่1 F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกัน จบแถวที่4นะคะ ปิดทีลงที่โซ่หลักที่3ค่ะ 1 2 3 แบบนี้ แล้วก็ C ลงไป แถวที่5นะคะ ถักโซ่4ขึ้นมาค่ะ 1 2 3 แล้วก็4จากนั้นถัก F ลงไปที่หลักแรกแบบนี้ โซ่1 ถัก F ลงไป ถักโซ่1 แล้วก็จะเป็น F โซ่1 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะแบบนี้ ต่อไปนะคะ เราจะถัก F โซ่1 3ครั้งค่ะ 1 2 3 แบบนี้ F โซ่1ครั้งที่1 F โซ่1ครั้งที่2 แล้วก็ F โซ่1ครั้งที่3 จากนั้นถัก F โซ่ 1 2 ครั้งในหลักเดียวกัน นี้ค่ะ ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 2 ครั้งในหลักเดียวกัน 1 2 3 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ตรงนี้ก็ 1 2 3 นะคะ แล้วก็ 2 ครั้งในหลักเดียวกัน ชุดสุดท้ายนะคะ 1 2 3 1 2 แล้วก็ 3 ตรงนี้ 2 ครั้งในหลักเดียวกัน จบแถวที่ 5 ปิด C ลงไปที่โซ่หลักที่ 3 ค่ะ ต่อไปแถวที่ 6 7 8 9 10 เราจะถักเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือถักโซ่ 4 ขึ้นมาค่ะ 1 2 3 แล้วก็ 4 จากนั้นถัก F โซ่ 1 แบบนี้ค่ะ F โซ่ 1 F โซ่ 1 F โซ่1ถักจนจบแถวนะคะ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มหรือว่าลดหลักอะไรเลย ถักแพทเทิร์นนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบแถวนะคะ ตรงนี้ตันถักวนมาจนจบแถวแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิด C ลงไปที่โซ่หลักที่3แบบนี้ ถักโซ่4ขึ้นมา แล้วเราก็ถักซ้ำแถวที่6ค่ะ ไปจนทั้งหมดประมาณ10แถวนะคะ แล้วเราก็จะมาถักสายกระเป๋ากันค่ะ ตรงนี้ถักได้ทั้งหมด10แถวแล้วนะคะ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไปเราจะมาทำขอบกระเป๋าแล้วก็ถักสายกระเป๋ากันค่ะ อันนี้ตันก็ทำการปิด C ที่โซ่หลักที่3นะคะ จากนั้นให้เราทำการถักโซ่1ขึ้นมา แล้วก็ถัก x ลงไปที่หลักเดิมตรงนี้ค่ะ 1x ถัก x ลงไประหว่างช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น2 ถัก x ลงไปตรงกับหลักที่เป็น f นะคะ ก็จะเป็น3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ 11 ถัก x มาทั้งหมด 11x แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักโซ่ 25 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ตรงนี้นะคะเราจะนับข้ามไปทั้งหมด 9 หลักด้วยกันค่ะ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วเราจะทำการ x ลงไปในหลักที่ 10 ตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แล้วก็ 21 พอถัก x ได้ 21 นะคะ ก็ถักโซ่ 25 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 ข้าม 9 หลักเหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ x ลงไปในหลักที่ 10 ตรงนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ 10 พอได้ 10 ตรงนี้นะคะ ก็คือจบแถวที่ถักสายนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก C ในหลักที่ 1 แล้วเราก็จะ C แบบนี้ไปทุกหลักเลยค่ะ เราจะทำการ C ที่ขอบกระเป๋านะคะ ตรงสายของเขานะคะ มันก็จะ C ลงไปด้วย วิธีการก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ C สอดเข้าไปแล้วก็ C แบบนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะซีมาจนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้เรามาดูวิธีการเก็บปลายไหมกันค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้เราก็ถักซีมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปก็ทำการตัดไหมได้เลย ค่ะ แล้วเราก็จะใช้เข็ม เย็บซ่อนปลายไหมกันค่ะ วิธีการเย็บซ่อนนะคะ ตันก็จะเย็บเข้ามาในหลักนี้ แล้วก็ลอดเข็มเข้าไปข้างใน แบบนี้ค่ะ พอเย็บซ่อนเสร็จก็ใช้กรรไกรตัดทิ้งได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะเราก็จะได้กระเป๋า สานน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ตรงสายของเขาก็ทำการ จับจับดึงดึง แบบนี้ค่ะ ให้มันเป็นทรงสาย ประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะสามารถถักตามกันได้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตาลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ